รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์เวลา 14:30 น.ถึง 15 นาฬิกาค่ะ อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบ 5 ค่ะ เรื่องราวข่าวสาร สาระท่องเที่ยว ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี อีกทั้งยังมีข่าวสารเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝาก โครงการที่ภาครัฐทำล้วนทำเพื่อประชาชนค่ะ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าหากท่านใดสนใจที่จะเข้ามาร่วมรายการนั่งทอล์กกับเรา เพื่อนำเสนอกิจการและกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานท่าน สามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้เลยนะคะ แล้ววันนี้จะมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝากตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตัวแทนเกษตรกร ภาคีเครือข่ายและสื่อมวลชน ติดตามการดำเนินงานโครงการเชียงใหม่กรีนโทเปีย ต้นแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่วิถีการบริโภคอาหารอินทรีย์เพื่อสุขภาพอย่างมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาระบบอาหารเพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ ส่งเสริมให้หมุนเวียนสินค้าการเกษตรในพื้นที่ ไปสู่การบริโภคที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน พร้อมเยี่ยมชมแปลงผักสาธิตและสุ่มวัดสารเคมีจากตัวอย่างผักผ่านนวัตกรรมแลบทดสอบสารเคมีในพืชผัก โดยศาสตราจารย์ดร.พวงรัตน์แก้วล้อม อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในฐานะผู้จัดการโครงการเชียงใหม่กรีนโทเปีย สสส พร้อมด้วยแพทย์หญิงวิมาลาวิวัฒน์มงคล แพทย์ประจำศูนย์การแพทย์ศรีพัฒน์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โครงการเชียงใหม่กรีนโทเปียดำเนินการตั้งแต่ปี 2565 ตามยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนนโยบายด้านอาหารเพื่อสุขภาวะของสสส 4 ด้าน 1. สร้างความรอบรู้ด้านอาหารเพื่อสุขภาวะ 2. สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะ 3. ส่งเสริมระบบเศรษฐกิจอาหารชุมชน และ 4. ส่งเสริมการขับเคลื่อนนโยบายด้านอาหาร โดยศาสตราจารย์ดร.พวงรัตน์แก้วล้อม อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวว่า
อยากจะย้อนไปถึงเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำโครงการเรื่องของเชียงใหม่กรีนโทเปีย หรือเชียงใหม่เมืองสีเขียวเนี่ย ก่อนหน้านั้นเมื่อ 4 ปีที่แล้วเรามีการตรวจสอบสารเคมีตกค้างในพืชผัก แล้วก็ ในเลือดของกลุ่มคนเชียงใหม่เองเนี่ยสิ่งที่เราพบตัวสารเคมีตกค้างในพืชผักอย่างเช่นตัวพริกตัวกะเพราหรือคะน้าในตลาดสดของจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยมีสารเคมีตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากคือ80%เลยนะคะจะว่าได้ภายใต้การสนับสนุนของทางสสสเองร่วมกับทางศูนย์ศรีพัฒน์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเราไปตรวจเรื่องของตัวสารเคมีคนเชียงใหม่เองนะคะประมาณ90%% จะอยู่ในกลุ่มของเสี่ยงหรือไม่ปลอดภัยในขณะที่กลุ่มที่อยู่ในระดับที่ปลอดภัยหรือว่าปกติเนี่ยจะอยู่เพียง10%นั่นหมายความว่าคน100คนนะคะมีเพียง10คนที่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้างในสิ่งที่เราขับเคลื่อนกันมานะคะ 3-4 ปีเองภายใต้ร่มของเชียงใหม่กรีนโทเปียหรือเชียงใหม่เมืองสีเขียวโดยที่มีการบูรณาการตั้งแต่ผู้ผลิตก็คือเกษตรกรไปจนถึงร้านจำหน่ายอาหารแล้วก็ตัวผู้บริโภคเองล่าสุดในปีที่แล้วเรามีการตรวจสอบสารเคมีตกค้างในพืชผักซึ่งเราพบว่าสารเคมีตกค้างในพืชผักเนี่ยลดลงเป็นจำนวนมากอีกส่วนหนึ่งก็คือตรวจสารเคมีตกค้างในเลือดกลุ่มของที่มีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัยรวมกันอยู่ที่66%ซึ่งจะสังเกตว่าการลดลงในช่วง 3-4 ปีนี้จาก90%ถึง66%คือสิ่งที่บอกได้ว่าประชาชนเชียงใหม่เนี่ยปลอดภัยขึ้นในขณะเดียวกันกลุ่มที่อยู่ในรูปของไม่ปลอดภัยลดลงจาก 90 ถึง 66% แล้วแต่กลุ่มที่ปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นจาก10%ขึ้นมาเป็น34%ตรงนี้คือตัวเลขล่าสุดที่เรามีการตรวจสอบทั้งหมด3ครั้งในปีที่ผ่านมาในช่วงต้นปีกลางปีแล้วก็ช่วงท้ายปีสิ่งที่เราขับเคลื่อนกันมาตลอดช่วง 3-4 ปีเนี่ยกำลังอยู่ในแนวทางที่ชัดเจนสุขภาพคนเชียงใหม่ดีขึ้นตามลำดับเป้าหมายที่เราได้ทำร่วมกันกับทางสสสสิ่งแรกเลยคือเราต้องการหวังให้คนไทยสุขภาพดีแล้วก็ขับเคลื่อนให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริงๆซึ่งเราเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนสิ่งที่เรามุ่งหวังแม้ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มที่ว่าขอให้คนเนี่ยมีเรื่องสารเคมีตกค้างในเลือดน้อยลงทำยังไงให้ผักที่เข้ามาสู่วิถีของผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภคเนี่ยมีการตกค้างของสารเคมีต่ำลงหรือมีความปลอดภัยมากขึ้นสิ่งที่เรามุ่งเป้าตอนนี้มากไปกว่านั้นคือการสร้างความรอบรู้ด้านอาหารให้กับผู้บริโภคหรือว่าคนเชียงใหม่รวมทั้งเกษตรกรด้วยนะคะผู้ผลิตด้วยและมากไปกว่านั้นก็คือทำอย่างไรที่สามารถบริโภคอาหารแล้วรู้จักโภชนาการเลือกผักได้ถูกต้องรู้โภชนาการของผักแต่ละชนิดเข้ามาซึ่งช่วงหลังเองนะคะเราไม่ได้หยุดอยู่แค่ผักปลอดภัยผักอินทรีย์แต่เรากำลังไปถึงผักพื้นบ้านที่มีโภชนาการที่ดีสมควรส่งเสริมด้วยและยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เราจะทำให้เกิดขึ้นได้นี้จะต้องสอดคล้องร่วมมือกันขับเคลื่อนตั้งแต่ผู้ปลูกต้นทางมาจนถึงกระจายไปสู่ร้านอาหารไปสู่ร้านจำหน่ายผักแล้วก็รวมไปถึงผู้บริโภคหรือลูกค้าหรือกลุ่มคนเชียงใหม่เองที่ควรจะมีความรอบรู้เรื่องนี้แล้วเลือกผักที่ถูกต้องที่ส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงได้สามารถรับประทานได้แล้วมีสุขภาพดีกันทั่วหน้าณพื้นที่ของเราเองที่เราอยู่ตอนนี้สวนผักฮักลองคุ้มเองเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่ในเรื่องของการเรียนรู้ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่วิจัยแต่เรามีห้องแลบให้กับชุมชนให้กับทางเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้เพราะฉะนั้นณจุดแรกที่บอกว่าทำยังไงที่เกษตรกรเรียนรู้ได้เราให้เกษตรกรมาเรียนรู้ประหนึ่งว่าเขาเป็นเหมือนนักศึกษาในมหาลัยแต่เป็นการเรียนรู้นอกพื้นที่เพราะฉะนั้นเกษตรกรเองเขาจะมาเรียนรู้ว่าดินของเขาดีไม่ดียังไงดินของเขาอุ้มน้ำได้ไหมดินของเขามีธาตุอาหารไหมดินของเขาอุดมสมบูรณ์คำว่าอุดมสมบูรณ์ของเขามีขนาดไหนมีจุลินทรีย์หน้าตายังไง นั่นคือสิ่งที่เราสร้างความรู้ให้พวกเขา พอหลังจากที่สร้างความรู้ให้พวกเขาแล้ว เรามีพื้นที่แปลงแห่งนี้ ในการที่เขาสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ว่าถ้าไม่ใช้สารเคมี แล้วคุณมีทางเลือกอะไร คุณใช้พืชผักไล่แมลงกันเองได้ยังไง คุณใช้แมลงดีสู้กับแมลงร้ายได้ยังไง คุณทำยังไงให้พื้นที่ดินอุดมสมบูรณ์ แล้วสามารถที่จะผลิตผลผลิตได้ต่อเนื่อง แต่เราไม่จบแค่นั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเกษตรกร แต่เราไม่มีผู้รับซื้อผลผลิตของเขาไปด้วยความเข้าใจ สิ่งนี้ไม่ว่าอย่างไรเกษตรกรจะไม่รอด เพราะว่าเราไม่มีช่องทางตลาดช่องทางจำหน่ายให้ ซึ่งก็โชคดีค่ะว่าได้ทางเชฟนะคะ ได้ทางร้านอาหาร ได้ทางตัวแทนของเชียงใหม่กรีนคิทเช่นที่เป็นส่วนหนึ่งของเชียงใหม่กรีนโทเปียเหมือนกันที่เราร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย ทางเชฟนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเชฟบิลลี่ได้เข้ามาช่วยในการให้ความรู้กับเกษตรกรว่าผลผลิตแบบไหนที่ต้องการ ผลผลิตแบบไหนคือสิ่งที่ทางเชฟหรือทางร้านอาหารมองหา แม้กระทั่งผักใบที่เป็นรู สิ่งนั้นก็ยังสามารถเข้าขายเข้าร้านอาหารได้ ไม่ได้หมายความว่าต้องสวยงามเสมอไป ความรู้เหล่านี้เองค่ะ ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของการเพาะปลูก ไม่ใช่แค่ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่ความรู้เรื่องของการจัดการแปลง ไม่ใช่แค่ความรู้ของทางเชฟ แต่มันเป็นความรู้ทั้งหมดที่เราต้องประมวล แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ที่รับประทานอาหารนั้น หรือคนเชียงใหม่เอง หรือผู้บริโภคทั้งหมดได้เรียนรู้เรื่องนี้ แล้วการที่จะซื้อผลผลิตอย่างต่อเนื่อง แล้วสร้างความยั่งยืนถึงจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แม้ว่าเราอยากให้เกษตรกรเปลี่ยนทางมาปลูกเป็นลักษณะอินทรีย์ แต่เราส่งเสริมแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ ต้องส่งเสริมทั้งวงจร ซึ่งนี่เป็นธีมหนึ่งที่เราทำเชียงใหม่กรีนโทเปีย เชียงใหม่เมืองสีเขียว เราต้องการส่งเสริมทุกภาคีค่ะ ให้ทำงานร่วมกันเหมือนกับที่เป็นตอนนี้ อยากจะชวนอย่างมากนะคะว่าณเริ่มต้นเราเริ่มมาจากเชียงใหม่กรีนโทเปีย ณเริ่มต้นเราเริ่มมาจากเชียงใหม่กรีนฟาร์ม แล้วมีกลุ่มเชียงใหม่กรีนคิทเช่นที่เข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ตอนนี้ก็มีทางริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเป็น local นะคะ เป็นห้าง local ของเราเองเนี่ยเข้ามาสนับสนุนด้วย แล้วก็มีทางศูนย์การแพทย์ศรีพัฒน์เข้ามาร่วม แต่หลายคนบอกว่าเข้ามายากเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะเรียนยังไง สถานที่เรียนอาจจะเรียนไม่เหมาะสมยังไงก็ตาม ตอนนี้มหาลัยเชียงใหม่กำลังจะสร้างหลักสูตรนะคะ ที่จะสามารถกระจายความรู้เรื่องนี้เข้าไปสู่พื้นที่ที่กว้าง เข้าไปสู่เกษตรกรที่ในกลุ่มไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหน สามารถเข้ามาร่วมในการเรียนรู้เรื่องนี้ได้นะคะ ซึ่งเรามุ่งหวังเหลือเกินว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดนะคะ สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การกระจายความรู้ สิ่งที่เราทำระบบนิเวศเกษตรให้กับเกษตรกร แล้วก็ไม่เฉพาะเรื่องของการเพาะปลูก แต่หมายถึงเรื่องของการจัดการตัวพืชผลการผลิตต่างๆ เพื่อเข้าสู่ร้านอาหารอย่างเช่นเชียงใหม่กรีนคิทเช่นได้ เพราะฉะนั้นความรู้ที่เราทำตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่เรามีวางแผนในแง่ของการเข้ามาช่วยเหลือของมหาลัยเชียงใหม่ที่จะกระจายความรู้นี้ให้กระจาย แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในทุกกลุ่มของเกษตรกรด้วยเหมือนกันค่ะ
และสุดท้ายของการสร้างห่วงโซ่อาหารแบบครบวงจรคือ การให้ผู้บริโภคกับผู้ผลิตได้ส่งต่อผลิตผลทางการเกษตรที่ปลอดภัยถึงผู้บริโภคโดยตรง ผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นแหล่งกระจายผลิตภัณฑ์พร้อมสลากกำกับสินค้า ที่มีข้อความรู้เรื่องโภชนาการ แค่ใช้มือถือสแกน QR ที่ติดอยู่บนฉลาก ฉลองครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน พร้อมเดินหน้าความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมสุขภาพนานาชาติ ในงานมหกรรมอุตสาหกรรมสุขภาพนานาชาติครั้งที่ 1 กรุงเทพมหานคร และการประชุมสัมมนาปี 2025 สมาคมมิตรภาพไทยจีน ร่วมกับสมาคมส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพไทยจีน และมูลนิธิพัฒนามิตรภาพไทยจีน จัดแถลงข่าวการจัดงาน มหกรรมอุตสาหกรรมสุขภาพนานาชาติครั้งที่ 1 กรุงเทพมหานคร และการประชุมสัมมนาปี 2025 เนื่องในวาระครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน ซึ่งจะจัดขึ้นณศูนย์แสดงสินค้าซามาเนียพลาซ่าบางนาตราดจังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ 25-30 เมษายน 2568 เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ พร้อมทั้งกระตุ้นและสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆในอุตสาหกรรมสุขภาพ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดและผู้บริโภค ตลอดจนส่งเสริมการค้าการลงทุน และความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสุขภาพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีนายกรณ์ ทัพพลังศรีอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีน เป็นประธานกล่าวเปิดการแถลงข่าวในครั้งนี้
ในวาระโอกาสที่ถึงเวลาที่จะฉลองสัมพันธภาพทางการทูตระหว่างสองประเทศครบรอบ 50 ปีในปีหน้าเนี่ยนะครับ ผมในความเป็นนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีนได้พิจารณาแล้วเห็นว่าประเด็นที่สมควรอย่างยิ่งที่จะนำสู่ในการยกย่องและเชิดชู ซึ่งเป็นสิ่งที่ระหว่างไทยกับจีนจีนกับไทยเท่านั้นที่จะแสดงให้สังคมโลกได้เห็นคือประเด็นทางด้านสุขภาพ เพราะว่า traditional Chinese medicine หรือยาแพทย์แผนโบราณของจีนก็ดี traditional Thai medicine ก็ดี ยาแพทย์แผนโบราณของไทย ในสองส่วนนี้ได้มีบทบาทสำคัญยิ่งที่การดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนมาแล้วหลายร้อยหลายพันปี จึงอยากจะหยิบสองเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นเด่น ว่าจะมีการแสดงและมหกรรมการแสดงสินค้าสุขภาพ ทั้งแผนโบราณและแผนปัจจุบันของไทยและจีนให้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยในวาระที่ครบรอบ 50 ปีในปีหน้า น่าจะเป็นที่สนใจของคนทั้งโลก เพราะว่าแพทย์แผนโบราณของจีนเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมาโดยตลอด บวกกับแพทย์แผนโบราณของไทย ซึ่งมีประโยชน์และคุณค่ายิ่งต่อสุขภาพนั้น น่าจะเป็นโอกาสที่ให้คนทั้งโลก โดยเฉพาะคนไทยคนจีนได้มาเห็น ว่าคุณค่าตรงนี้ท่านมาดูได้สัมผัสได้และรู้ได้ และนั่นคือของจริงที่เราจะนำเสนอท่านเมษายนปีหน้านี้ครับในวาระแห่งการครบรอบ 50 ปีมิตรภาพไทยจีนครับ ตั้งแต่ผมได้ลงนามไปประกาศว่าให้ยาแผนโบราณของจีนถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยได้ตั้งแต่ 2543 มาถึงวันนี้ก็ 24 ปี ปีหน้าจะครบ 25 ปีแล้วครับ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าปีหน้าจะครบ 50 ปีของมิตรภาพไทยจีนนั้น ก็เป็นวาระที่การครบรอบ 25 ปีแห่งยาแพทย์แผนโบราณของจีน ได้รับการยอมรับว่าถูกต้องตามกฎหมายของไทยด้วย ตั้งแต่ 2543 นั้นได้มีการวิวัฒน์พัฒนาการกันมามากมาย โดยเฉพาะการพัฒนาทางด้านผลิตภัณฑ์สินค้าเกี่ยวข้องกับแผนโบราณของจีนและไทย และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ มีการจัดตั้งหลักสูตรการศึกษาด้านยาพัฒนาแผนโบราณของจีนและไทยขึ้นที่ในสถาบันอุดมศึกษาของประเทศไทย ณ บัดนี้มีคนจบมามากมายเป็นพันคนแล้วครับที่จบทางด้านปริญญาตรีปริญญาโทแล้วเกี่ยวทางด้านแพทย์แผนโบราณของจีนและไทย นั่นคือสิ่งที่ตามมาอย่างมากมายหลังจาก 2543 ครับ คือประโยชน์ที่ทั้งสองประเทศจะได้รับทำให้ประชากรของทั้งสองประเทศมีสุขภาพดีขึ้นสุขภาพสำคัญกว่าทรัพย์สินเงินทองนะครับจำตรงนี้ไว้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวสารที่โมโม่นำมาฝาก หากท่านใดสนใจที่จะมาร่วมรายการนั่งทอล์กเพื่อนำเสนอกิจการและกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานท่าน สามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเรากันได้เลยนะคะ และสำหรับช่วงนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับวัดหัวถนนมาฝาก เกี่ยวกับการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยของวัดหัวถนน โดยพระครูบุญญาวรคุณ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนนค่ะ ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านคงจะทราบถึงเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์และก็ชื่อเสียงขององค์หลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางเลยจากจังหวัดฉะเชิงเทรามานิดนึงเข้าเขตจังหวัดชลบุรี ที่นี่คือวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ ที่นี่มีพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียง และก็ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้อย่างมากก็คือองค์หลวงพ่อติ้วซึ่งมีอายุกว่า 200 ปีครับประดิษฐานอยู่ที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงเรื่องราวของประวัติที่มาที่ไปขององค์หลวงพ่อติ้วว่าทำไมชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ถึงให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ติดตามได้กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแห่งนี้รับชมได้ในช่วงนี้ครับ
ตามประวัติ หลวงพ่อติ้วนี่เข้ามาสู่ประเทศไทยหรือสยามประเทศในครั้งพุทธกาล ตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ตรงกับรัชกาลที่3พระเจ้าอนุวงศ์ เจ้าของนครเวียงจันทร์ได้แข่งข้อ กับประเทศไทยหรือว่ากรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยนั้น ก็มีการยกทัพมาตีประเทศไทยแข่งกระดาแล้วก็รัชกาลที่3ก็แต่งทัพไป ตี นครเวียงจันทร์กวาดต้อนผู้คนในจำนวนผู้คนของชาวเวียงจันทร์ที่ถูกกวาดต้อนมา ส่วนหนึ่งก็ถูกคัดเลือกหรือแบ่งให้มา พำนักหรือว่ามีถิ่นที่อยู่อาศัยที่หัวถนนนี่ แล้วก็ได้นำเอาพระพุทธรูปซึ่งเขานับถือเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่แกะจากไม้ติ้ว ในภาษาลาว แต่ภาษาไทยก็เรียกว่าไม้แต้ว ก็เป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนและชาวบ้านศรัทธามาก แล้วก็มาอยู่นี่ตั้งแต่นั้นก็ประมาณ เกือบจะ200หรือ200กว่าปีนิดๆนี่แหละ
แล้วส่วนของความศรัทธาที่ชาวบ้านเนี่ยครับมีต่อองค์หลวงพ่อติ้วนะครับทำไมถึงแรงกล้าขนาดนี้ครับพระคุณท่าน
เกิดศรัทธานี้ก็คือเราจะมาดูได้ในวันที่แห่และสรงน้ำองค์หลวงพ่อติ้วในวันที่ 19 เมษายนทุกปีจะจัดพิธีแห่ นำองค์หลวงพ่อติ้วนี่รอบแห่รอบหมู่บ้าน นะเพื่อเป็นมิ่งขวัญเป็นสิริมงคลกับชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นวันตรงกับวันอะไรวันแห่เนี่ยผู้คนจะมากันล้นหลามบางคนอยู่ต่างประเทศก็จะรู้ว่าวันที่ 19 นี่เมษายนนี่วัดหัวถนนนี่แห่หลวงพ่อติ้ว วันที่ 18 ก็เดินทางกลับมาถึงตำบลหัวถนนกันแล้วสำหรับคนที่อยู่ บ้านหัวถนนและไปอยู่ต่างถิ่นแล้วก็ชวนคนต่างถิ่นมาด้วย นี่ เกียรติคุณและเกียรติยศและชื่อเสียงของหลวงพ่อติ้วนี่ก็กระจายไปอย่างแบบนี้
งานประจำปีปิดทองแห่องค์หลวงพ่อติ้วเพื่อสืบสานประเพณีศิลปะวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไปและทำให้ประชาชนได้รู้จักวัดหัวถนนและองค์หลวงพ่อติ้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า200 ปี
ก็จากการเล่าต่อๆพูดต่อๆมาว่าชุมชนหัวถนนนี้เป็นชุมชนชาวเวียงอพยพถูกกวาดต้อนมาตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอนุวงศ์แข็งข้อกับกรุงรัตนโกสินทร์ตรงกับรัชกาลที่3ก็ผ่านมาทางนครพนมมาเรื่อยแล้วคนที่ถูกกวาดต้อนมาก็เอาสิ่งที่ตนเองเคารพนับถือติดตัวมาด้วยแล้วก็กระจายไปอยู่ตามจุดต่างๆบรรพบุรุษเก่าแก่ของอาตมานี่ก็ถูกให้มาอยู่ที่หัวถนนนี่ทุกปีในการที่จะระลึกนึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อติ้วซึ่งแกะจากไม้ติ้วในภาษาลาวถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าไม้แต้วเป็นต้นไม้ป่าที่มีอยู่ในประเทศลาวก็ประเทศไทยก็มีก็อยู่ที่เนี่ยมาเป็นร้อยปีแล้วจากรุ่นสู่รุ่นเขาก็บอกว่าหลวงพ่อติ้วเนี่ยถูกนำพามาจากนี่มีคนดูแลเขาเรียกว่านางเทียมมีคนคอยมายกถึงคราวที่จะออกแห่รอบหมู่บ้านในวันที่19ซึ่งก็มีคนถามว่าทำไมต้องวันที่19งานจะมีกี่วันก็แล้วแต่วันที่19ต้องออกแห่อาตมาก็ตอบว่าไม่รู้แต่จำความได้ก็แห่วันที่19นี่แหละเมื่อก่อนนั้นก็รอบหมู่บ้านงั้นการแห่หลวงพ่อติ้วเนี่ยความเป็นมาคือแห่รอบหมู่บ้านแห่รอบหมู่บ้านจริงๆต้องแห่รอบ3หมู่บ้านใหญ่ๆของตำบลหัวถนนงั้นเมื่อจะแห่หลวงพ่อติ้วต้องแห่ให้ได้ผ่าน3หมู่บ้านซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังทำอย่างนั้นอยู่แต่ก็ไปตามถนนแทนปีนี้ก็คงจะจัดเหมือนอย่างเช่นทุกปีคือที่นี่ดังที่กล่าวไว้แต่แรกว่าองค์หลวงพ่อติ้วมาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยจะมีประเพณีอยู่คือคนที่จะต้องมาดูแล ทำความสะอาดดูแลหลวงพ่อติ้วนะมีอยู่สองคนคือนางเทียมกับขวานจ้ำจ้ำนี่เขาจะเอาผู้ชายกลุ่มตระกูลนี้จะเป็นคนอัญเชิญและอุ้มองค์หลวงพ่อติ้วขึ้นราชรถออกแห่ส่วนนางเทียมก็ทำพิธีทำหน้าที่สงน้ำหลวงพ่อติ้วต่อจากพระสงฆ์คือเป็นประเพณีที่สืบมาเป็นร้อยปีอย่างนี้แล้วก็เขาการสืบสายของคนที่เป็นนางเทียมก็ดีเป็นขวานจ้ำก็ดี สืบตามสายสกุลแต่โบราณคนที่เคยอพยพเป็นตระกูลที่เคยอพยพมาตั้งแต่ครั้งแรกๆต้นกรุงรัตนโกสินทร์สมัยพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่3ตรงกับสมัยพระเจ้าอนุวงศ์ของประเทศลาวนั่นแหละ คือคนกลุ่มนี้จะเป็นคนคอยดูแลเมื่อก่อนนั้นแต่เดิมเนี่ยเขาจะมาทำบุญทุกวันพระแล้วก็จะมาทำความสะอาดปัดกวาดสถานที่ที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อติ้วที่อาตมาเคยเห็นแต่เล็กๆคือตระกูลขวานจ้ำซึ่งเป็นตระกูลหนึ่งของอดีตสมภารคือพระครูนิวาสวรคุณอ่วมประภัสโลหรืออ่วมวิราชตระกูลเนี้ยตระกูลวิราชเนี่ยจะเป็นตระกูลขวานจ้ำจะเป็นคนที่มีหน้าที่มาทำความสะอาดบริเวณประดิษฐานองค์หลวงพ่อติ้ว เมื่อถึงเวลางาน คนมาปิดทองเยอะกระดาษทองอะไรก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนมีหน้าที่ ถ้าไม่ทำเองก็จัดลูกหลาน หรือใครก็แล้วแต่เขาจะเป็นคน จัดการแต่ปัจจุบันเนี่ยรุ่นแรกๆก็ล้มหายตายจากไปก็เหลือแต่รุ่นหลานรุ่นเหลนละรุ่นลื้อละลื้อก็ทำช่วยกันละทีนี้ก็ช่วยกันโดยทั่วไป แต่เวลาอุ้มหลวงพ่อติ้วขึ้นราชรถนี่ก็ยังต้องใช้คนในสกุลขวานจ้ำอยู่แล้วนางเทียมเวลาเมื่อแห่เสร็จรอบหมู่บ้านก็จะมาประดิษฐานให้พระสงฆ์ทั้งหมดสงน้ำก่อนทำวัดขมากรรมแล้วก็สงน้ำ ต่อจากพระสงฆ์นั่นแหละก็จะเป็นนางเทียม ต่อจากนางเทียมก็เป็นพ่อค้าประชาชนข้าราชการท้องที่ท้องถิ่นก็สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญญาติโยมนะปีนี้ทางวัดหัวถนนจัด งานประจำปีเช่นที่ผ่านๆมางานวัดหัวถนนเริ่มวันที่15ปิดวันที่19เมษายนขอเจริญพร
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมงานนมัสการปิดทองแห่องค์หลวงพ่อติ้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ200กว่าปีที่คลื่นสาธุชนให้ความศรัทธาเป็นอย่างมากและเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนชาวหัวถนนก็ไปกันได้ที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ร่วมสนับสนุนรายการโดยกิติศักดิ์ไฮดรอลิกมาร่วมรักโลกไปกับเรา 0982482233 วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกหนึ่งธุรกิจที่ร่วมรักโลกรักสิ่งแวดล้อมและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งลดพื้นที่ในการจัดเก็บลดขยะในชุมชนด้วยการบีบอัดเพราะในขณะนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงชุมชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดเก็บและลดขยะต่างๆให้เป็นศูนย์ในสถานประกอบการก็ให้ความร่วมมือจัดเก็บขยะให้ดูสะอาดตาจัดเป็นระเบียบด้วยการบีบอัดด้วยเครื่องอัดเศษวัสดุเพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บนอกจากนี้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในชุมชนว่าจะทำอย่างไรให้ชุมชนจัดเก็บขยะให้เป็นระเบียบมากขึ้นและสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชนจึงเกิดแนวคิดการทำ CSR บริษัทให้ชุมชนด้วยการมอบเครื่องอัดเศษวัสดุให้ชุมชนที่เขตอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศเพื่อลดขยะกระจายในชุมชนจัดเก็บให้เป็นระเบียบประการสำคัญคือการสร้างรายได้ให้ชุมชน กิติศักดิ์ไฮดรอลิกมือหนึ่งงานด้านรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้านรีไซเคิลมีผลงานกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนมากมายทั้งออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องจักรรีไซเคิลทุกชนิดเครื่องอัดไฮดรอลิกทั้งขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กหรือติดตั้งไว้บนรถ มั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพความแข็งแรงโครงสร้างใช้เหล็กมาตรฐานอย่างดี มาร่วมรักโลกไปกับเรากิตติศักดิ์ไฮดรอลิก
เรื่องราวข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ยังมีอีกมากมายและกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอย้ำอีกครั้งค่ะหากท่านใดสนใจที่จะเข้ามาร่วมรายการนั่งทอล์กกับเราเพื่อนำเสนอกิจการและกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเรากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะโมโมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ